สวัสดีครับ Welcome to อ่าปริศนาฟ้าแลบนะฮะ เรามาเริ่มเกมกันเลย
ปริศนาฟ้าแลบ
น่าจะมีสองนาทีแบบในทีวีนะ
สองนาที จับเวลา
อุอนุสาวรีย์ที่วงเวียนใหญ่คืออนุสาวรีย์ของใคร วงเวียนใหญ่ เอ่อ วงเวียนใหญ่เป็นพระเจ้า ตัดเท้าสุนาวเรศกับวิวิสุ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 รนารีกับวีรบุรุษบางระจันออกนะฮะ พระเจ้าอู่ทองหรือตากสินดี เอาตากสินนะฮะ โอเค อนุสาวรีย์ที่วงเวียนใหญ่พระเจ้าตากถือดาบด้วยพระหัตถ์ข้างไหน สองมือถือดาบยังร่วมใจ อ้าว อนุสาวรีย์ที่วงเวียนใหญ่พระหัตถ์อีกข้างถืออะไร เอ่อ ถือโล่ โอ้โหโห เอลตันจอห์นมียศอะไร เอลตันจอห์น เซอร์ <laughs> อเล็กฟอร์กูสันมียศเป็นอะไร เป็น ไม่มียศ อ้าว วอวอวอเดอร์มอลมียศเป็น ลอร์ด เนาะ คนตกอันดับต้องเอาไปพึ่งลม หรือคนตกอับต้องเอาไปพึ่งลม หรือเอาไปตากแดด ถึงจะหายอับ ไม่เกี่ยวกันเลยครับ เรืออับปางเพราะมีอะไรที่อับ ไม่ค่อยรู้เรือนะ ไหนจะลองเอาที่หัวเรือ อ่าทำไมเรือไททานิกถึงล่ม เพราะเรือรั่วล่มไม่ใช่ล่ม อ่าธงชาติไทยมีกี่แถบ มีห้าแถบครับ แถบบนสุดแดง แดงครับ แดง เงาะโรงเรียนที่มา โอ้โหหมดเวลาเลย แหมสำหรับวันนี้นะฮะ part แรกนะฮะ ก็จบกันไปนะฮะ ถ้าอยากให้ได้ part ที่สองก็ Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะฮะ โอ้ ยากมากนะ
ปริศนา
บ๊ายบาย